ตอนนี้นะคะมีการพูดถึงเรื่องของโควิด
โควิด
ระบาด คุณหมอธีระค่ะ ซึ่งก็มีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการพูดถึงเรื่องของโควิดโดยตลอดนะคะ ตอนนี้หลังสงกรานต์เขาคาดว่าคนไทยติดพุ่งวันละหมื่นนะคะ วันละหมื่น แต่ว่าตอนนี้หลายคนจะปล่อยชิว เช่น เฮ้ย เดี๋ยวนี้เป็นแล้วก็ไม่หนักหนา แต่ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสียชีวิตไปแล้ว 9 ราย นะคะ
คือพอเห็นตัวเลขแล้วคุณจะก็จะตกใจพอสมควรนะครับว่า
ค่ะ
อัตราการติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นแบบ เยอะมากนะครับจากเดือนที่แล้วมาเดือนนี้เอ๊ะหรือสัปดาห์ที่แล้วมาสัปดาห์นี้นะเพิ่มขึ้น 66% สัปดาห์เดียวฮะสัปดาห์ที่แล้วมาสัปดาห์นี้นะครับผู้ที่ติดแล้วต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นถึง 66.5% มันเยอะมากเลยอย่างเดียว
มากอะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เพิ่มขึ้นคือแล้วก็มีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า และส่วนใหญ่การเสียชีวิตจากอะไรบ้างคะจำนวนของการที่ปอดอักเสบก็เพิ่มขึ้นถึง 33.6% ตอนนี้มีการใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มขึ้น 46.5% นี่เกือบครึ่งหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีตัวเลขจริงซึ่งตอนนี้เราไม่ค่อยได้ตรวจกันนะครับจะมีคนติดเชื้อใหม่ต่อวันอย่างน้อยตอนนี้
ค่ะ
12,000 ถึง 16,000 ต่อวันนะฮะในตอนนี้เพราะฉะนั้นเราผ่อนคลายกันมากแล้วล่ะจนผมคิดว่าไอ้มาตรการเดิมไอ้
โอ้โห ต่อวันนะต่อวัน ค่ะ
new normal ไม่มีอยู่จริงแล้วนะพี่อ้อยฮะมันหายไปหมดแล้วผมคิดว่ามันเกือบจะแบบไม่เหลือละนะครับก็
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มาย้ำมาเตือนกันแล้วกันว่าอะไรกลับมาฮึบได้นิดนิดหน่อยๆก็ทำแล้วกันถ้าเข้าที่ชุมชนหน้ากากผมว่าส่วนใหญ่ยังเหลืออยู่ในบ้านกันอะ
ใช่ใช่ อ่ะมีค่ะต้องมีอยู่แล้ว
หรือยังมีอยู่ติดรถกันอะผมว่าก็
ใช่
ถ้ามันไปที่แออัดหรือแน่นหรือไปสนามบินหรืออะไรผมว่าใส่ได้นะ
ใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งการเดินทางที่มันอยู่ในพื้นที่ที่อากาศมันเวียนวนเหลือเกินนะคะและ
เพราะคนเยอะมากติดหลังเดินทางนะพี่
ใช่ค่ะและช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะและล่าสุดเลยเวลาที่เราบอกว่าอ๋อคนที่สูงอายุน่าจะเป็นผู้สูงวัยไม่ใช่แล้วนะคะตอนนี้ผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจ148รายไม่ใช่คนสูงอายุนะ0-59 ปี55รายค่ะ30กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเปราะบาง
ไม่ใช่608แล้ว
ถูกต้อง
ว้าว
ใช่ค่ะ
อย่าประมาทคิดว่าโอ๊ยจะแข็งแรง
อืม
แล้วตอนนี้เราก็ห่างวัคซีนกันอย่างรุนแรง
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม มากๆเลยนะครับ
ค่ะ
Green Morning Show.